สวัสดีค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เวลา 21 นาฬิกา 8 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีน พุทธศักราช 2564 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี โดยเสด็จด้วย